สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข่าวสารที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลที่ฮือฮามากนะ ตอนนี้มาอัปเดตและแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ แหล่งที่มาของข่าวในวันนี้มาจาก Bitcoin Addict เขาได้ให้หัวข้อข่าวแบบนี้ว่า บริษัท Tesla เทขาย Bitcoin ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไตรมาสที่สอง ทำให้บริษัทมีเงินสดเพิ่มขึ้น เก้าร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์นั่นเอง แล้วพี่ ElonMusk ก็ได้กล่าวในทวิตว่าเขาจะเพิ่มการถือครอง Bitcoin อีกครั้งในอนาคตแน่นอน เขาบอกแบบนี้นะคะ และเขาก็พูดดักคอไว้เลยว่าไม่ควรถือสถานการณ์นี้หรือเหตุการณ์นี้หรือข่าวข่าวนี้ไปตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับ Bitcoin โดยเขาอธิบายว่าที่ทางบริษัท Tesla ได้ขาย Bitcoin ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองนี้ เพราะว่ากังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องโดยรวมของผลกระทบจากโควิด และการปิดโรงงานที่ประเทศจีนของเขานั่นเอง และเขายังทิ้งท้ายเบาๆให้เราได้สนุกสนานกันว่า Tesla ไม่ได้ขายการถือครอง Dogecoin แต่อย่างใด ก็ทวิตนี้ก็ทำให้เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin หรือเปล่า ทำให้พี่ ElonMusk ถึงทิ้งมันไปแบบนี้ และ Dogecoin กำลังเป็นที่ชื่นชอบของพี่ ElonMusk หรือเปล่า เขาถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ขาย Dogecoin เลย โอ้โห มีหลากหลายความคิดเห็นมากนะคะ ในโซเชียลเยอะแยะมากมาย แต่หลักๆของข่าวข่าวนี้นะคะ ถ้ามองในมุมที่เป็นโลกที่สวยงาม คือก่อนหน้านั้นบริษัท Tesla ของพี่ ElonMusk ได้ขาย Bitcoin ที่เป็นทุนสำรองไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการถือครองของบริษัท Tesla โดยเขาทำกำไรขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ แต่เขามาตบท้ายให้สวยงามว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าสภาพคล่องของ Bitcoin เป็นทางเลือกในการถือเงินสดในงบดุลของบริษัท Tesla ได้ดี อันนี้คือพี่ ElonMusk นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นข่าวข่าวนี้แล้ว เจนบอกว่า อยากให้เพื่อนๆศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบในทุกๆช่องทางที่เชื่อถือได้ แล้วค่อยตัดสินใจในการลงทุนอะไรก็ตาม เพราะว่าพี่ ElonMusk ของเรา เขาค่อนข้างผีเข้าผีออกนิดนึงนะคะ เขาเน้นความฮาหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจ บางครั้งก็มาแบบมีสาระ อันนี้ไม่มีใครคาดเดาเขาได้นะคะ ข่าวเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าณตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ส่วนคำพูดที่เขาออกมาพูด มันอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับอีกเหรียญหนึ่ง ส่งผลดีกับอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้เราไม่รู้เลยเพราะอะไร เขาอยากสร้างกระแสหรือจะทำอะไรเราไม่ทราบเลย สิ่งที่ดีที่สุดคือการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบ ให้มั่นใจ แล้วตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ ข่าวเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่ทำให้เราได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละวันเท่านั้น ขอให้เพื่อนๆโชคดีในสิ่งที่รัก ในสิ่งที่ชอบ ทำมันให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเราจะไม่กลับมาเสียใจเลยที่ได้ทำมันลงไปแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ